ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านฉาย ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ และพี่ๆนะครับบรรณาธิการอาวุโสทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมมีความยินดีอย่างยิ่งนะฮะที่มีเป็นเป็นองค์กรที่มีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็เป็นท่านหนึ่งที่มีได้มา witness นะครับ เป็นพยานของผลสำเร็จในการเซ็น เอ็ม โอ ยู วันนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นการ step ยิ่งใหญ่นะครับของเครือ The Nation Group นะครับสำหรับเมื่อเช้านี้นะครับเมื่อกี้ท่านปลัดนะครับ ท่านรองอธิบดีได้พูดถึง นะครับในเรื่องทฤษฎีเรื่องของแนวทาง คราวนี้ผมอยากจะมานำเรียนให้ทุกท่านทราบในเรื่องของ in action นะครับ OR เนี่ย เราจะทำอะไรนะครับ แล้วก็ผมจะพยายามพูดให้เป็น common ที่สุดนะครับ เพื่อจะให้ทุกท่านเข้าถึงนะครับ การที่การเปลี่ยนนะครับกลยุทธ์หรือว่า คนจะชอบถามมากเลยว่าเฮ้ยน้ำมันจะหมดหมดไปแล้ว OR จะอยู่ได้ไงนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าเราจะอยู่ได้ยังไง แล้วก็ผมมองว่า ถ้าไม่ปรับตัวนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ OR ผมมองว่าองค์กรทุกองค์กรเนี่ยถ้าไม่ปรับตัวก็คงไม่สามารถที่จะยืนอยู่นะครับเป็นองค์กรชั้นนำของประเทศได้นะครับ วันนี้ OR ก็มีความยินดีมากนะครับที่ได้จะนำเสนอให้ท่านท่านรับทราบนะครับ ครับก็ขอสั้นๆนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ท่านปลัดแล้วก็ท่านรองปลัดนะครับได้พูดถึงในเรื่องของ คอป ยี่สิบแปด เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผมมองว่า challenge ก็คือว่าจะทำไงในเรื่องของ transition เนี่ยให้เปลี่ยนถ่ายนะครับในเรื่องของ transition ให้มีความเป็นธรรมมากที่สุด เพราะว่าต้องยอมยอมรับว่าประเทศทุกประเทศเนี่ยมีความร่ำรวยมีเศรษฐกิจไม่เหมือนกัน นะครับประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่กำลังพัฒนานะครับแล้วก็เป็นสู่นะครับความเจริญรุ่งเรืองนะครับแต่อย่าลืมว่าในประเทศแอฟริกาหรือประเทศใดๆก็ตาม ก็เขาก็ยังไม่มีความสามารถในการขับเคลื่อนในเรื่องของการไปสู่ Net Zero หรือ Carbon Neutrality ได้นะครับคราวนี้ผมว่า challenge มันคืออะไรครับก็คือใน คอป ยี่สิบแปด เนี่ยเขาคุยกันนะครับผมสั้นๆเลยว่าเขาคุยกันเรื่องของการที่จะเปลี่ยนนะครับ speed ในเชิงของเพิ่มนะครับเพิ่มพลังงานสะอาดหรือพลังงาน หมุนเวียนเนี่ยให้สามเท่าให้ได้ภายใน สองพันสามสิบ การจะไปอย่างนั้นได้คืออะไรฮะจะต้องปรับตัวนะครับเรื่องแน่นอนเรื่องเทคโนโลยีต้องมาก่อน นะครับแล้วองค์กรใหญ่ๆอย่างกลุ่มปตทเนี่ยสิ่งที่เราทำคือ เราเริ่มที่จะขายสินทรัพย์ที่เป็น ฟอสซิลที่ มีการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงเช่นถ่านหินหมดแล้วนะครับเราพอร์ตของเราจะไม่มีแล้วนี่คือสิ่งที่เราทำ แน่นอนครับในระบบ เมื่อกี้ท่านรองอธิบดีพูดถึงในในเรื่องของใช้เทคโนโลยีนะครับมาเก็บกักนะครับ ซี ซี ยู เอส ต่างๆนะฮะเก็บกัก เรากลุ่มปตทเราจะลงทุนนะครับเพื่อที่จะ capture นะครับในเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์ต่างๆเนี่ยนะฮะแล้วก็บรรจุลงไปในใต้พื้นนะฮะตรงนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ กลุ่มปตทสามารถทำได้นะครับแน่นอนในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของพลังงานสะอาดบางคนอาจจะไปบางประเทศจะไปถึงพลังงานนิวเคลียร์นะครับแต่ของไทยก็คงกำลังศึกษาอยู่อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง สิ่งต่อไปก็คืออะไรครับนอกจากที่จะต้อง speed up ในเรื่องของ renewable นะครับต้องให้ใช้พลังงานมีประสิทธิภาพนะครับโรงกลั่นต่างๆนะครับไม่ว่าโรงงานต่างๆต้องเพิ่มประสิทธิภาพนะครับเพื่อลดการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ให้ได้ OR เองเราเป็นผู้ประกอบการนะครับเรามี ศูนย์ปฏิบัติการเราใหญ่มากที่ที่ที่วังน้อยนะครับใครไม่เคยไปก็วันหลังถ้ามีโอกาสก็ขอต้อนรับนะครับเพราะว่าเป็นปฏิบัติการเนี่ยเรามีทั้งโรงคั่วกาแฟโรง operation ต่างๆนะครับโรงเบเกอรี่โรง warehouse ต่างๆเราใช้พลังงานสะอาดนั่นแหละก็คือการปรับตัวเองให้ใช้พลังงานถึงแล้วว่าเราเป็นผู้ขายพลังงานแต่เราขบวนการผลิตเราขบวนการ operation เราใช้พลังงานสะอาด สิ่งที่สามที่ต้องทำคืออะไรนะฮะก็คือในเรื่องของการเข้าถึง การเข้าถึงพลังงาน renewable ยากนะฮะการเข้าถึงเนี่ยเพราะฉะนั้นเคเบิลต่างๆหรืออะไรก็ตามตรงนี้แหละเป็นจุดที่ผมอยากจะมาเรียนเรียนให้แขกผู้มีเกียรติทราบหรือพี่ๆทราบว่า OR มีส่วนร่วมยังไงนะครับในการขับเคลื่อนประเทศเพราะฉะนั้นในเชิงของนโยบายรัฐก็ต้องไปทำในเรื่องของการที่จะไปวางแผนในเรื่องของแผนกลยุทธ์ที่จะพัฒนานะครับพลังงานแห่งชาติซึ่งก็จะ สุดท้ายก็ก่อนที่ไปอีกหน้าหนึ่งก็คือผมเขียนว่า new funding นะครับก็คือว่าต้องต้องเรียนจริงว่าที่ผมบอกไปแล้วว่า แต่ละประเทศเนี่ยนะครับมีฐานะเศรษฐกิจที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นบางครั้งต้องมีกองทุนที่ต้องสนับสนุนด้วยนะครับตรงนี้ก็คงเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ประเทศที่ร่ำรวยพร้อมไหมนะครับที่จะช่วย subsidize ประเทศที่อาจจะยังไม่ไม่มีความพร้อมซึ่งตรงนี้ก็ฝากแนวคิดนี้ไว้นะครับ นี่คือภาพที่ผมต้องนำเสนอเพราะว่าผมมองว่าประเทศไทยเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะกระทรวงพลังงานขับเคลื่อนนะครับ นำเอานะครับ คอป ยี่สิบแปด น่ะมาเขียนแผนกลยุทธ์ นะครับ OR ก็จะเป็น Ecosystem อยู่ในนี้แหละ นะครับอย่างพี่ๆผู้พูดเมื่อกี้ว่า ต้องทำผมมั่นใจว่า OR ทำแล้วทำแล้วนะครับสิ่งที่อยากให้ผู้พี่ ท่านผู้มีเกียรติภูมิใจก็คือว่าเราเป็นคนทำนะครับเพราะฉะนั้นนโยบายแห่งรัฐเนี่ยนะครับก็ปัจจุบันนี้ก็ต้องทราบว่านะครับสามร้อยประมาณนะฮะสามร้อยเจ็ดสิบตันที่ ปล่อยในประเทศไทยเนี่ยนะครับ จะมีในส่วนของ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากภาคการขนส่งภาคไฟฟ้าโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับตรงนี้เป็นจุดที่ต้องมาช่วยกัน กลุ่มปตทอยู่ไหนครับกลุ่มปตทก็เป็นผู้ที่ contribute ซี โอ ทู นะครับประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ total port ของประเทศไทยของ greenhouse gas เนี่ยเพราะฉะนั้นประมาณ สี่สิบหก ตันนะครับ equivalent to ซี โอ ทู เนี่ยเราเป็นผู้ปล่อย เราเป็นผู้ปล่อยต้องทำไงฮะเราต้องเป็นผู้ที่ ต้องต้องแก้ไขด้วยไม่ใช่ปล่อยไปแล้วก็ไม่มีการวัดนะครับผมก็อยากจะเรียนว่า นั่นคือสิ่งที่ OR นะครับได้ดำเนินการไปแล้วก็คือได้ติดตั้งนะครับ อี วี Charge ที่ทุกท่านอาจจะเห็นตามปั๊มน้ำมันของเราต่างๆเนี่ยครบทั่วประเทศแล้วนะ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด นะครับแล้วมีจุดชาร์จนะครับปัจจุบันเนี้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย charging unit แล้วนะครับ นะครับบนสไลด์จะเห็นว่า เป้าหมายของประเทศไทยเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน จุดในการจุดชาร์จ OR จะ account for ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะติดตั้งจุดชาร์จให้ได้ เจ็ดพัน กว่าจุดนะครับเป็นจุดชาร์จไฟฟ้าเร็วไม่นับจุดชาร์จไฟฟ้าที่ช้านะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะขับเคลื่อนแล้ว OR เนี่ยเราผมส่ง budget ลงไปเนี่ยประมาณ แปดพัน ล้านนะครับ แปดพัน ล้านสำหรับที่จะดูแลโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ นี่คือ contribution ของเรานะครับอยากให้ให้ทุกท่านทราบว่าแน่นอนว่าบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแล้วคุณ ใส่เงินขนาดนี้ มันมีผล return ไหมถ้าเราคิดอย่างนั้นก็คงไม่เกิด แต่เราต้อง integrate เข้าไปในกลยุทธ์ของเรานะครับมุมมองเราว่า รถไฟฟ้าไม่ได้เป็น threat มันเป็น opportunity ของเราเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาพูดว่าเราทำอะไรเพราะเราจะ integrate เข้าไปในกลยุทธ์เราเพราะฉะนั้นในอนาคตพี่ๆจะเห็นว่า OR นะครับเราไม่ไม่ได้พูดถึงปั๊มน้ำมันไปแล้วเราเราพูดเราไม่ได้พูดเรื่องนี้มาประมาณห้าปีสิบปีแล้ว เรากำลังพูดที่ OR Space Community น้ำมันเป็นแค่หนึ่งผลิตภัณฑ์ของเราเท่านั้นเรามีอีกผลิตภัณฑ์มากมายนะครับซึ่งสามารถที่จะ พี่ๆสามารถที่เข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับโดยเฉพาะในวิภาวดีหกสิบสองเดี๋ยวซึ่งผมจะพูดต่อไปนะครับ นะครับตรงนี้ก็อยากให้พี่รับทราบในเรื่องของนโยบายรัฐเราเข้ามาช่วยดูแลนะครับ ภาพนี้คงเป็นภาพที่ตอกย้ำนะครับในเรื่องของ OR Mobility Solution นะครับก็คือผมพูดไปแล้วด้านซ้ายซ้ายมือของผมนะฮะในเรื่องของ อี วี Charging Station ต่างๆนะครับ ในเรื่องของการทำ Exploring Hydrogen แน่นอน Hydrogen เป็นอนาคตแต่ไม่รู้จะมาหรือไม่มา อี วี ก็เหมือนกันก็เทรดตัวเองเหมือนกันว่าถ้าไฮโดรเจนมา อี วี อยู่ยังไงนะครับแต่สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องติดตามเทคโนโลยีซึ่งเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะครับสมัยก่อนรถวิ่งช้ารถอาจจะไม่สามารถที่จะวิ่งไกลตอนนี้ก็รวดเร็วมากนะครับสัดส่วนของการเจริญเติบโตของรถไฟฟ้าเราติดตั้งเราติดตามตลอดเวลานะครับ ก็ก็ต้องยอมรับว่า challenge เราพอสมควรนะครับแต่เราก็ไม่ได้ลดละในการที่จะ วางแผนกลยุทธ์ที่จะที่จะ manage นะครับ risk ต่างๆนะครับต่อไปในด้านขวามือสุดท้ายก็คือในเรื่องของ เอส เอ เอฟ นะครับพี่ๆอาจจะไม่ทราบ เอส เอ เอฟ คืออะไรฮะก็คือพลังงาน ที่ได้มาจาก used cooking oil ที่ไม่ที่ได้มาจาก ไบโอดีเซลต่างๆ เทคโนโลยีชั้นสูงของการกลั่นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับได้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับเอา น้ำมันที่เหลือใช้จากบ้านเรือนที่เป็น bio นะครับมาจากพืชในพวกนี้ เข้าไป reprocess ใหม่บนเทคโนโลยีชั้นสูง นะครับตอนนี้สิงคโปร์ได้เริ่มมีโรงงานแล้วนะครับก็เป็น Nestle ก็คือในส่วนของเนเธอร์แลนด์เข้ามาลงทุน แต่กลุ่มปตทกำลังดำเนินการอยู่นะครับการลงทุนนี้มากแต่เป็นการลงทุนที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมให้ให้ประเทศไทย นะครับตรงนี้ก็อยากให้บอกพี่ๆว่าผมได้ได้ได้เซ็นสัญญากับการบินไทยแล้ว ได้มีการทดลองจริงแล้วบินนะครับจากภูเก็ตเข้ามาในกรุงเทพแล้ว เพราะฉะนั้นเป็นการยืนยันว่า OR เป็น leader นะครับของพลังงานสะอาดการที่เอามาใช้นะครับไม่ใช่เป็นแค่รับรับรับไปแล้วก็ไม่ no in action นะครับอันนี้ก็คือการยืนยันนะครับ ครับอันนี้ก็อยากให้พี่ๆนะครับหรือว่าสื่อมวลชนลองไปแวะดู พี ที ที Station หกสิบสอง ที่วิภาวดี หกสิบสอง เป็นตัวอย่าง flagship ของเรานะครับในอนาคตใครก็ตามที่มาอยู่ ecosystem เราต้องเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้คือ station นี้เป็น station ที่ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น retail ทั้งหมดนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่เป็นแค่ เติมน้ำมันเท่านั้น สิ่งที่เป็น station นี้เป็น Clean Station ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมได้ก้าวผมสามารถพูดได้เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราดีไซน์ขึ้นมานะครับใช้พลังงานแสงแดดต่างๆ มีโซลาร์แผงต่างๆ ที่ติดอยู่บนหลังคาหรือว่าตึกของเราทั้งหมด เพราะฉะนั้นแน่นอนครับความจำกัดก็อาจจะเป็นไปได้ที่เราไม่สามารถจะหล่อเลี้ยงไฟฟ้าเข้าไปใน พี Station ทั้งหมด ก็ยอมรับครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ มันมีวิธีในการที่จะใช้ไฟฟ้า เราซื้อนะครับพลังงานสะอาดจากกฟผ.เรียกว่า อาร์ อี ซี เรค นะครับก็คือ Renewable Energy Certificate จะเป็นการซื้อเข้ามากฟผ.เอามาขายเราเราซื้อเป็นแพ็กเกจแล้วมาเรามา balance เพราะว่าถ้าไฟฟ้าทั่วไปอาจจะ unit ละ สี่บาทยี่สิบ แต่เราซื้อแพงกว่านั้น เพื่อจะบอกว่าเราพร้อมที่จะสนับสนุนนะฮะนโยบายของรัฐ นโยบายของท่านปลัด ของพี่ๆนะครับที่อยู่นั่งข้างหน้าเนี่ยผมมองว่าเราต้องเป็น leader นะครับเราทำไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมกล้าประกาศได้เลยว่าเราเป็นผู้นำนะครับในเรื่องของการใช้พลังงานสะอาด โดยเฉพาะ วิภาวดี หกสิบสอง flagship ของเรานะครับแล้วเรากำลังติดตั้งนะครับ เดี๋ยวมาไม่เกิน สองสาม เดือน พี่จะเห็นว่าจะมี เอ ไอ เข้ามาวัด พี่ๆขับรถมาเนี่ยเราจะวัด คาร์บอนไดออกไซด์ของรถแต่ละคันที่วิ่งเข้ามา แล้วจะ offset กลับไป เราจะได้รู้ว่าเวลารถวิ่งเข้ามาใช้บริการเราเนี่ยปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราต้องวัดด้วยไม่งั้นเราไม่สามารถรับทราบนะครับ ต่อไปก็มี swap and go นะครับก็คือในเรื่องของมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่เฉพาะรถยนต์นะครับเรามี G-Box G-Box คืออะไรไหมครับ Energy Storage นะครับที่เราเอาไปติดตั้งไว้ใช้พลังงานในตอนคืน แน่นอน ถ้าคุณไม่มีที่เก็บเก็บกักก็ไม่มีพลังงานใช้ OR ลงทุนนะครับกับ partner ก็คือในกลุ่มปตทนี่แหละเรามี G-Box ใครว่างๆก็ไป visit ดูจะเห็น G-Box นะครับอยู่นะครับตั้งอยู่ นอกจากนั้นเราไม่เคยลืมนะครับในเรื่องของ Cafe Maison Store ต่างๆ คอนเซปต์ต่างๆ เป็น Upcycling ทั้งหมดนะครับเราก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไป เพราะฉะนั้นจะบอกได้ว่าในอนาคตใครจะมาอยู่ Ecosystem ของ OR จะต้องเข้าไปใน Green Ecosystem ให้ได้ ไทยเด็ดไม่เคยลืมนะครับ เป็นโครงการดีๆที่ผมมีความภูมิใจที่ได้รับ ไปซื้อผลิตภัณฑ์ดีๆนะฮะจากโครงการต่างๆ รวมทั้งจากชาวบ้านเข้ามาเป็นแพลตฟอร์ม เพราะฉะนั้นที่นี่จะเป็นแพลตฟอร์มที่ให้โอกาส ประชาชนคนตัวเล็กๆ เอส เอ็ม อี เข้ามาขายของนะครับ อันนี้ก็ขอยืนยันนะครับ ที่ผ่านมานะฮะปัจจุบันนี้เราซื้อกาแฟจากโครงการหลวงนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ตันนะครับในอนาคตเนี่ยจะซื้อเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ระบบ Ecosystem OR นะครับเราจะเปลี่ยนเป็น อี วี ทั้งหมด ผมเพิ่งเซ็นสัญญานะครับไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็คือเริ่มในการใช้ e-truck แล้ว test ecosystem ด้วยนะครับเป็น prototype ของ OR จะขน green จะขนเมล็ดกาแฟที่เรามีจุดรับซื้อที่เชียงใหม่ วิ่งเข้ามาในจุดกระจายสินค้าเราที่อยุธยาแล้ววิ่งขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นเราจะ test ระบบ e-truck นะครับสมัยปัจจุบันเป็น e-truck ที่วิ่งยาวที่สุดในประเทศไทย และเป็นที่แรกแห่งประเทศไทย นะครับนี่คือสิ่งที่เราทำนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้พี่ๆรับทราบว่าเราปฏิบัตินะครับ กดไม่ค่อยไป ก็อยากให้พี่ๆนะครับ ตอนนี้ผมหมดแล้วนะครับในเรื่องของ อี วี ผมจะเข้าสู่นะครับการในเรื่องของการดูแลเกษตรกรนะครับ ก็อยากให้ดูภาพนี้เราเดี๋ยวมาคุยกันครับ สไลด์นี้ก่อนครับ
ที่ตำบลท่าผา อำเภอแม่แจ่มแห่งนี้ เป็นพื้นที่ห่างไกลจากตัวเมือง ประกอบกับเส้นทางการเข้าหมู่บ้านค่อนข้างลำบาก จึงไม่ค่อยมีพ่อค้าคนกลาง เข้าไปรับซื้อผลผลิต อีกทั้งได้รับราคาขายที่ไม่เป็นธรรมทำให้เกษตรกรมีทางเลือกไม่มากนักในการประกอบอาชีพ
ขอน้ำบนโต๊ะให้พี่หน่อยน้ำน้ำ น้ำน้ำน้ำแก้วเนี่ย ริมน้ำมันอ่ะ
จึงหันไปปลูกพืชเชิงเดี่ยว เกิดการเผาในพื้นที่การเกษตร ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ปกคลุมทั้งภาคเหนือของประเทศ กับโครงการพัฒนาการปลูกกาแฟอย่างยั่งยืน เพื่อช่วยสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร
พอแล้วพอแล้ว
OR จึงเปิดโรงแปรรูปและจัดเก็บเมล็ดกาแฟของคาเฟ่อเมซอนเพื่อเป็นจุดรับซื้อผลผลิตเมล็ดกาแฟกะลาอาราบิกาจากเกษตรกรโดยตรง และเป็นสถานที่แปรรูปกาแฟสารที่มีคุณภาพ และมีการกำหนดราคารับซื้ออย่างเป็นธรรม ก่อนที่จะจัดส่งให้โรงคั่วกาแฟคาเฟ่อเมซอน การทำพลาสติกคลุมโรงเรือนจะช่วยให้ผลผลิตทางการเกษตรมีคุณภาพที่ดีขึ้นและลดความเสียหายได้เป็นอย่างมาก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก OR ได้มอบพลาสติกคลุมโรงเรือนให้แก่เกษตรกรจากอำเภอแม่วางและอำเภอเสมิงไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ โรงเรือน อีกหนึ่งโครงการคือโครงการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ให้แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกแปรรูปพืชผักสมุนไพรอินทรีย์ฮักแม่วางเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของเกษตรกร ทั้งยังส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดและลดโลกร้อน OR ยังคงเดินหน้าดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับการยกระดับคุณภาพชีวิต พร้อมทั้งสร้างโอกาสเพื่อสังคมสะอาดตามวิสัยทัศน์เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน ตอกย้ำจุดยืนในการสร้างและส่งต่อโอกาสดีๆ ให้ชุมชนและสังคมเติบโตไปด้วยกัน
ครับก็อันนี้คือการยืนยันของการปฏิบัติจริงนะครับ in action ของ OR นะครับก็อยากจะให้พี่ๆเห็นนะครับในเรื่องของ sustainable sustainable นะครับ plantation ซึ่งปัจจุบันนี้เราได้ดำเนินการลงไปพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบสาม พื้นที่แล้วนะครับผมลงไปเองด้วย เพราะผมอยากเห็นอยากเห็นรอยยิ้มของประชาชน อยากเห็นรอยยิ้มนะครับของเกษตรกร ที่ที่ทุกทุกแห่งที่ OR ไปนะครับในรัศมีที่ OR ดูแล คนทุกคนต้องมีความสุข ผมยืนยันนะครับไม่มีความสุขเราก็ต้องมานั่งคุยกันมีมีประเด็นอะไร เพื่อให้ความยั่งยืนเกิดขึ้นนะครับเราก็ต้องเรียนพี่ให้ทราบว่าปัจจุบันเนี้ยนะครับเราซื้อกาแฟเนี่ยถึงแม้ว่าสินค้าการเกษตรอาจจะไม่มีมูลค่าเยอะ แต่พี่ลองดูสิฮะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยล้านบาทที่เรา contribute กลับไปให้กับประชาชนเกษตรกร นี่คือความภูมิใจของเรานะครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์นะครับ ซึ่งผมในในจึงหนึ่งจังหวัดเนี่ยคือจังหวัดลำปาง ซึ่งเป็นจังหวัดเมืองรองของประเทศไทย นักท่องเที่ยวไม่ได้เยอะ แต่ OR นะครับเรามีพื้นที่ประมาณ หกร้อย กว่าไร่ หกร้อยสิบห้า ไร่ ซึ่งผมได้ประกาศไปแล้ว ผมจะทำอุทยาน อเมซอนนะครับ ในเฟสแรกเราจะทำสามร้อย สามร้อย ไร่ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ test ระบบ อุทยานแห่งนี้เป็นอุทยานที่จะ test ในเรื่องของเรื่อง อาร์ แอนด์ ดี หรือว่าศูนย์วิจัยกาแฟที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ แล้วในอนาคตจะเป็นจุดท่องเที่ยวให้กับประชาชนเข้ามา เพื่ออะไรครับ เพื่อจะเข้าไปดูแลเกษตรกรกระจายรายได้นะครับ รวมทั้งยกระดับคุณภาพชีวิตของจังหวัดลำปางขึ้นมาให้ได้นะครับ อันนี้คือเป้าหมายที่เราทำนะครับ แล้วใน Ecosystem เราเนี่ยไม่เพียงแต่ที่เราจะสนับสนุนการปลูกกาแฟ หรือว่าทำ Ecosystem ให้ดี แต่เราจะดูแลในเรื่องของคาร์บอนด้วย เราจะนะครับเชิญเวร่าเข้ามานะครับ เพื่อจะ Verify พื้นที่เราทั้งหมด เราจะมีเราจะปลูกนะกาแฟแน่นอนกาแฟต้องมีเฉดนะครับ มี ต้นไม้คลุมดินต่างๆ เราจะเคลมคาร์บอนเครดิตด้วยนะครับผมคิดว่าอันนี้คือสิ่งที่เรากำลังทำผมกำลังคุยกับเวร่าอยู่ เพื่อที่จะเคลมว่าตรงนี้เป็นจุดที่จุดประกายนะครับเพื่อสนับสนุนพี่ๆ ตอกย้ำนะครับความมั่นใจของประชาชนว่าให้มาดูให้มาดู OR นะครับว่า OR ทำอะไรนะครับพื้นที่เห็นที่ที่ที่ท่านเห็นเนี่ยคาเฟ่เมซอนพาร์คที่ยังแห้งแล้งอยู่ จะเขียวชอุ่มนะครับแล้วเราจะเป็นอะไรที่มามาร่วมกันนะฮะแสดงความยินดี จะมีสวนดอกไม้ สวนโกโก้ต่างๆนะฮะที่จะพัฒนานะครับผมมั่นใจว่าตอนนี้ถ้าคนใครก็ตามอยู่เป็นออยู่จังหวัดลำปางจะมีความภูมิใจแล้วก็ยิ้มนะครับอยู่ในใจอยู่นะครับ ก็สุดท้ายนี่ OR สองศูนย์สามศูนย์ Go สุดท้ายนะครับก็คือเราต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชนต่างๆนะฮะสิบสอง ล้านชีวิต กระจายรายได้ต่างๆนะครับมากกว่า หนึ่ง ล้านนะครับ คนล้านราย แล้วก็รวมทั้งเราพยายามที่จะ healthy environment ก็คือลดนะครับในการที่จะใช้พลังงานที่ไม่สะอาดนะครับลดลงไปเพื่อจะให้ไปสู่ carbon neutrality ในปี สองพันสามสิบ นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นภาพสั้นๆก็คือเราเน้นในเรื่อง เอส ดี จี แน่นอน S ก็คือดูแลคนตัวเล็ก D คือเรา diversify นะครับท่านทุกท่านไม่ต้องห่วง OR ว่า OR จะไม่มีสามารถที่ contribute นะครับในส่วนของรายได้ให้ประเทศ เราสร้าง revenue ให้ให้กับบริษัทให้ประเทศประมาณ เจ็ดแสนล้านนะครับทุกๆ ปี เพราะนั้นเราก็ยังดำเนินการดำเนินการต่อ เรา diversify ในธุรกิจที่หลากหลาย เป็นธุรกิจในเรื่องของอที่พี่เห็น food and beverage เราไปเราเริ่มแรกเรา oil and ใช่ไหมฮะ oil retail food and beverage ตอนนี้ผมขยับเข้าไปนะฮะในเรื่องของ health and wellness อีก สาม เดือนพี่ๆจะเห็นร้าน beauty store แห่งแรกของ OR ก็อยากให้ทุกคนสนับสนุนผมอยากจะประกาศครับกับพี่ๆทุกท่านว่า OR จะเป็นองค์กรนะครับแห่งความยั่งยืน และผลักดันในเรื่องของ mobility และแล้วก็ไลฟ์สไตล์แห่งแห่งหนึ่งของประเทศไทยครับ ขอบคุณมากมากครับ
กราบขอบพระคุณคุณดิษทัศน์นะคะเป็นอย่างสูงค่ะ เมื่อสักครู่กะอยู่ว่าจะถามว่าเราจะนิยามตัวเอง หรือว่านิยาม OR ว่าอย่างไร เพราะว่าดูจากโมเดลล่าสุดที่ไปน้องๆ นักข่าวกลับมาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย OR ไม่ใช่อะไรนะ เป็น Green Community เป็น Green Ecosystem ที่เติมน้ำมันได้นิดหน่อย
ครับ
ถูกไหมคะ แต่เมื่อสักครู่ได้นิยามไปแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่คือเป็นการเปลี่ยนโฉม แต่ว่ามีคำถามสำคัญค่ะ องค์กรเป็นองค์กรใหญ่สำหรับ OR เป็นองค์กรใหญ่ เป็นผู้นำด้านพลังงาน ความท้าทายต่างๆ น่าจะมีอยู่แล้ว ทั้งทางด้านเทคโนโลยีที่ได้เมื่อเมื่อกี้เมื่อสักครู่เนี่ยคือได้ฉายไปแล้วนะคะ
ครับ
ด้านการเงินรวมถึงคนด้วยค่ะ อะไรที่เป็นความท้าทายมากที่สุดของ OR ค่ะ
ผมว่าความร่วมมือกัน trust ซึ่งกันและกันระหว่างคน OR เองนะครับ เพราะว่าผมว่าพลังในการขับเคลื่อนเนี่ยต้องมาจากคน เพราะฉะนั้นเราจะให้ความสำคัญคนบริษัท OR จะให้ความสำคัญเรื่องคนมากๆ สิ่งที่เราพยายามที่จะทำตอนนี้คือเอาองค์ความรู้ในเรื่องของดิจิทัลหรือ เอ ไอ เข้ามาขับเคลื่อน OR ซึ่งผมอาจจะไม่ได้มีโอกาสพูดเมื่อกี้ ก็สรุปแล้วคือคนครับ พนักงานของ OR ครับ
ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งให้กับคุณดิษทัตปันยารชุน ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือว่า OR นะคะ